ดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาผู้สาวส่ำน้อยวัย 90 ปี มากินส้มตำ กินข้าวบ่ย่า กินข้าว ส้มตำแซ่บๆ เด้อ มีหยังแน่ย่า มีหยังแน่ย่า บอกดิ
มี
มีหยัง
ตำมะส้ม
มีตำมะส้มภาษา โอ้ มีตำมะส้มเด้อ ตำบักหุ่งบ้านเฮาเด้อพี่น้อง
ตำบักหุ่งบ้านเฮา กล้วย หน่อไม้
หน่อไม้ อิหยังอีกย่า
มีหยัง
ไข่เขา
ไข่เขา
บักเขือ
บักเขือ
อิหยังนี่
หยัง
ส้มผักหยัง ส้มผักเสี้ยน
ส้มผักเสี้ยน
ส้มผักเสี้ยน อิหยัง ปลาหมึก
ปลาหมึก
แม่น มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน มาแซ่บๆ เด้อ ยายแล้วบอกว่า กูบ่ทันได้เฒ่าเด้ กูคง 98 เอาออกพะนะแล้วว่า <laughs> ยายจักปีแล้ว 90 ต่อไป
90 แล้ว
90 แล้ว ฟันก็มีเด้อ ฟันก็มี อ้าว มาซิมเบิ่งกันนะ แซ่บส่ำใด
แซ่บ
แซ่บส่ำใด ซิมเบิ่ง ดู ดูเนี่ย ดูย่า ดูย่า ย่ากินให้ดู แซ่บๆ แซ่บๆ เด้อพี่น้อง
แซ่บๆ แซ่บๆ มาเด้อ
อ้าว โอ้โห แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บว่าซั่นว่า
แซ่บ
โอ้ย ยายเฒ่าว่าแซ่บพะนะ แล้วว่าของกินจากกรุงเทพฯ มีหยังแน่พะนะ นี่แหละของกินจากกรุงเทพฯ นี่แหละ คืออันนี้แหละ แซ่บบ่บัด
แซ่บ
โอ้ แซ่บพะนะ เผ็ดบ่ บ่พะนะ มาเด้อพี่น้อง มากิน มากิน มากินนำกันเด้อพี่น้อง มา มา มา
มาเด้อ มากินกัน
โอ้ย
มากินกันเด้อ สิปรุงให้เบิ่ง นี่
แซ่บ อีหล่าแซ่บบ่นี่ โห เสียแล้วละบาด มาบ่เฒ่า เสียแล้ว ผู้สาวส่ำน้อยพะนะ กูบ่เฒ่าเด้ ว่าซั่นว่า แซ่บบักคักพะนะ โอ้
แซ่บ
บ่มีผู้ตำให้กินจังซี่แม่นบ่นี่
บ่
บ่พะนะ โอ้ แม่นละบาด สิบ่ได้อยู่ตำซะบ่ <laughs> มาเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บ หน่อไม้ก็แซ่บแซ่บ บ่ขมเลย
ยัง
ย่าต้มใส่เกลือบ่ หน่อไม้ ต้มใส่เกลือบ่
อีไลต้ม
บ่ ผู้อื่นต้มมาให้พะนะ บ่แซ่บคักแต่ผู้อื่นต้มมาให้ <laughs> โอ้ ผู้เฒ่า
สิปุ้มบ้าน
โอ้ สิปุ้มบานพะนะ แซ่บแซ่บพะนะ
แซ่บ
โอ้ แซ่บเด้อพี่น้อง มา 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 มา
กุ้งซักผ้าเลยบาด อีกุ้งนี่กุ้ง
ปลาแดกบ้านเฮาก็แซ่บเลย
แซ่บ
ปลาแดกเฮ็ดเองบ่เนี่ย เฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง โอ้ ผู้สาวส่ำน้อยเฮ็ดปลาแดกเองก็เป็น แซ่บคัก แม่น แม่น แม่น
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
เห็นหน้าไหม อยากกินอะไรคะ ตำหยัง ตำส้ม ตำส้ม ตำส้มมาค่ะ กินตำส้มมา
นั่น
หม่ำได้ไหมล่ะ แซ่บๆ เห็นปะ ย่าบอกแซ่บๆ แซ่บๆ เด้อ น้องเบลแซ่บๆ บ่เนี่ย เห็นย่าเฒ่าแซ่บๆ ว่า อ้ำ อ้ำ
กัดเขียวปัวป่วยเขาเบิ่ง
แซ่บคัก
อีเบลเรามีแก้ว
ยายแขมากินข้าว
มาเด้อ
มาเร็วๆ เรียกสาวแล้ว
แซ่บแซ่บ
โอ้ย นะถามว่าแซ่บๆ นะ เอานี่ ไข่เขา ผู้สาวส่ำน้อยมักกินบ่แม่นบ่ไข่เขา
นี่ข้าวเจ้า
มา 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 มา
ฮ้อนอยู่เลย
มา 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 มานั่งฟังนี่ยายเอ้ย ยายจะเห็นตำบักหุ่งแซ่บๆ บ่ ยายมานั่งฟังพี้เด้อ
โอ้ เป็นตาแซ่บคัก
โอ้ เป็นตาแซ่บคัก มา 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 ยายมา ถาดนี้จะมากิน ผู้สาวส่ำน้อยกินบ่เด้ พี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย แซ่บคักแซ่บดี โดนๆ มาเทื่อกินข้าวกับผู้เฒ่าแซ่บหลาย แซ่บบ่หวาน ข้าวก็หวาน โอ้ หวานพะนะ
คำเขาคุยได้บาด
คำเขาคุยได้บาดพะนะ ผู้เฒ่าว่า
คำเขาคุย
กินปานผู้สาวส่ำน้อยบ่พี่น้องเอ้ย 90 ปี ข่อยยังกินสุราบ่ได้อยู่ 90 ปียังมากินแต่แซ่บเลยพี่น้อง มาเบิ่งเด้อ
ปลาหมึก
ปลาหมึก โอ้ มีฮอดปลาหมึกเด้อพี่น้อง
ยังไม่ได้ยัง
ยำได้บ่ ยำได้บ่ 90 ยังแจ๋วเด้อพี่น้องเอ้ย สายตาก็ดี แข้วก็ดี
แข้วบ่มีเด้อ
ขนาดแข้วบ่มีแล้วเนี่ย เพิ่นยังว่าเพิ่นบ่เฒ่าเด้อพี่น้องเอ้ย มากินตำส้มเพิ่นว่า เอิ้นหยังก่อ ตำส้มบ่
ตำส้ม
เออ ตำส้ม ตำส้ม มาพี่น้องแซ่บๆ คำใหญ่ๆ
กุ้งผัก
กุ้งผักบ่ เอากุ้ง แซ่บหลาย ปลาแดกหอมๆ ปลาแดกเฮ็ดเองเพิ่นว่า ผู้สาวส่ำน้อยเฮ็ดปลาแดกเอง
จ้า มาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ เพิ่นว่า เอิ้นอย่างเดียวเลย แซ่บคักเพิ่นว่า หมดบ่ถาดนี่
ไปโลด ไปผู้เดียวอยู่หั่นล่ะ
หมดบ่ถาดนี่ผู้สาวว่า
หมด
หมดมันนะ <laughs> เย้
ข้าวเจ้าบ่ยาย บ่ นี่นั่งกินมัน ข้าวเจ้าของน้องนี่แหม
มาแม่ยายแขม แม่แขม ไปไป มานั่งนั่งดิ
แล้วก็ตักข้าวเจ้าก็ตัวข้าวเจ้ามันหุงแล้ว
บ่มาหมดก่อนเด้อนี่
โอ้ย สบายนี่จะไหนตำไม่จะขาดเนี่ยเนี่ย
แม่นละบาด
มาเด้อ กุ้งผัก
ผักกระถินบ่
ผักกระถินเด้อบาด
มา กุ้งผักกระถินเด้อบาด
ว่าเราสิตำมื้อไงหนึ่งมันจะมาเก่งคักเก่งดีจ้ะ
คักต่อบาด
พี่น้องเอ้ย ข่อยคือสิไปลงเทปเด้อ ข่อยสิพาผู้เฒ่ากินตำส้มอยู่บ้าน <laughs> มื้อนี้กินข้าวแซ่บผักแซ่บดีพะนะ
หมาสิกัดมันพี่ เร็ว
จ้ะ
นั่นน่ะ
กินข้าวแซ่บผักแซ่บดีพะนะ โอ้ย สงสัยข่อยสิไปลงเทปละ สิพาผู้เฒ่ากินตำส้มแซ่บๆนะ
ให้นางฮ้อนเบิ่งบ่ยายนาง โอ้ย มันเป็นตาแซ่บคักตาแซ่บดีพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อบาดเบิ่งแน่
กินกันเด้อ
มาบาด
โอ้โธ่ โธ่ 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 ตำบักหุ่งพองไข่เขาพองบักเขือพองปลาหมึก
แม่นละบาด
พองส้มผักเสี้ยน พองต้มหน่อไม้ เสริมหน่อไม้ โอ้โห โธ่ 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 โธ่
แซ่บหลายมะ
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
แล้วไห้มาหลังมันกินส้มตำ ก็จะไห้อยู่พี่น้องเพิ่นก็บ่
เนี่ย
บ่เบิ่งสนใจ เห็นบ่น่ะ
นี่ นี่
มัน
นี่
เห็นบ่น่ะ อีหล่าเห็นบ่ สองเฒ่าพากินหยังเห็นบ่น่ะ
ตำบักหุ่งไว้เผ็ดก็เดิน ต้มหน่อไม้ก็สุดยอดซ้อนแล้ว บานเผ็ดตื้มกันพี่น้องเอ้ย
แซ่บบักขนาด
แซ่บขนาดเลยสิ เผ็ดตื้มกันพี่น้องเอ้ย
มา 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 เผ็ดไปกินไข่เขา กินได้บ่ผู้เฒ่าไข่เขา โอ้
เก่งคัก
เฒ่าก็แซ่บเขาคักนะ 90 ปีแหม
โต โต โต
กินร่อมละบาดนี้
ตำบักหุ่งคือกัน
คือสิบ่ได้ลงไปดอกกรุงเทพฯ สิตำแต่ส้มตำให้ผู้เฒ่ากินอยู่นี่
เฒ่าเพิ่นก็จะมีหมู่เนาะ
แซ่บหลายคุณ เอากินข้าวแบบนี้ที่ฮักตายเลย
บ้านตำบักถั่วแซ่บแซ่บ
แม่กินกัน
หมู่บ้านก็ตำบักถั่วแซ่บแซ่บ พี่น้องเรื่องพายให้เบิ่ง กินว่าสั่นผู้เดียวหมดจานบักใหญ่
หมดจาน
ผู้ใดสิเชื่อว่า 90 ไม่ว่าเชื่อเด้อนี่ กินข้าวแซ่บปานนี้บ้างๆ อยู่ ฮู้เรื่องซุแนวแหม 90 แหม มาแน่กินตำหุ่งปานผู้สาวมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มาเนี่ย เบิ่งคำเขาเนี่ยกับตำหุ่งนะ ข่อยยังสู้บ่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย
มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ เอิ้นอย่างเดียวเลย แซ่บหลายๆ
ตำบักหุ่งกับข้าวเจ้าฮ้อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งได้บัด
นี่
นี่อะไรเหรอลูก กินไหมคะ กินไหมคะ เห็นบ่ ยายพักกินหยังมากินแล้ว
ไปเก็บมาหลายบ่
พี่น้องเอ้ย
หมู่บ้าน มื้อไหนนี่เก็บมาให้นะ
แม่นกองหยังล่ะนี่ผู้สาว โอ้
กองผักได้นี่
กองผักได้นี่พะนะ กุ้มดีเถอะว่า ไว้ผู้เฒ่าไหม ข่อยยอมแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มึงนะ แม่นละบานยายข่อย
นี่
พี่น้องเอ้ย บักพริกบ้านเฮาก็เผ็ด เผ็ดแล้วกินได้ ข่อยยอมคัก ข่อยยอมแล้วแล้ว แน่ละคุณ
กินแซ่บมาก
ยายแขมก็จะมาให้เด้อ ฟ้าวกินสู้ลาว
สู้บ่ไหวดอกนี่ 90 ก็มัน ยายเรากินได้
แซ่บคัก
เก่งคักเก่งดี
พี่น้อง บักเขือบ้านเฮาข้างบ้าน
กินสดๆ จากต้นแล้วเด้อพี่น้อง
แซ่บคัก เห็นไหม ไม่ค่อยสนใจ
อยากไป อยากไป นั่นก็คือหมูร้านเนี่ยสิ
มามา เร็ว
อีหล่ากินตำบักหุ่งมาลูก
เร็ว
อีหล่าจ๋า
มานี่เลย
นี่แม่ว่าเบิ่งยายเฒ่านั่นนี่
มาเป
ผักก็
ยายเฒ่ากินตำส้ม พี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บดี โอ้ กินจะบ่หมดเลย
หมดเลย เห็นบ่เนี่ยพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่ง
เออ มีแต่ผัก
เผ็ดแน่กับผักเยอะแยะ ผักก็เบิดแล้ว แซ่บคักแซ่บดี ผู้เฒ่ากินแซ่บแซ่บ พี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อ บัดลุงจะพาเฮ็ดกินอีกอยู่
เพิ่นว่าบ่ต้องลงไปกรุงเทพฯดอก ตำให้กินซุมื้อแน่ เพิ่นนะผู้เฒ่าว่า แซ่บคักว่าผู้เฒ่า 90
แซ่บคักแซ่บดี
แซ่บคักแซ่บดีเพิ่นนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ